สำหรับอำเภอเชียงคำ ได้รับเป้าสำรวจข้อมูลจปฐ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยครับทั้งหมด สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน ในการดำเนินการสำรวจเนี่ยถ้าแยกเป็นครัวเรือนที่อยู่ในเขตชนบทเนี่ย จะ เป็น หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือนในเขตเมืองเนี่ย สี่พันสองร้อยสิบสอง ครัวเรือน ในจำนวนนี้เราเริ่มสำรวจมา จนกระทั่งเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเราสำรวจได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบหก ครัวเรือน ซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ตั้ง ห้าพัน กับ ยี่สิบสาม ครัวเรือน และขณะเดียวกันเนี่ย โครงการสำรวจเนี่ยก็ จะต้องบันทึกและประมวลผลให้เสร็จสิ้นภายในเดือนเมษายน หลังจากที่เรารู้ว่าข้อมูลเหล่านี้เราจะต้องทำเป้าเพิ่มอีก ห้าพัน กว่าหลังคาเรือนเนี่ย เราก็มาประมวลผลร่วมกันแล้วก็มาหาสาเหตุปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยเราพบว่า ในการสำรวจแล้วเราเจอปัญหาคือการไม่ได้รับความร่วมมือ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าข้าราชการพ่อค้านักธุรกิจและผู้มีอันจะกินทั้งหลายซึ่ง เขาอาจจะไม่มีเวลาให้แล้วก็ ไม่อยู่ที่บ้านเมื่อผู้ที่ไปสำรวจแล้วเนี่ยไม่เจอก็ นัด ไม่สามารถจะนัดหมายได้และอาจจะมี อีกอันนึงก็คือไปทำงานต่างจังหวัด ทิ้งบ้านบ้านไว้ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ครัวเรือนเป้าหมาย ทั้งหมดเนี่ยครับกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยเราได้รับมาเนี่ย มันมี เมื่อเราไปสำรวจจริงๆแล้วปรากฏว่า บ้าน มีแต่บ้านเลขที่ คือเขาไปขอบ้านเลขที่ ให้ ปรากฏในทะเบียนราษฎร์ แต่ว่า ยังไม่มีคนอยู่อาจจะเป็นบ้านเช่าบ้านจัดสรร แล้วก็บ้านที่สร้างใหม่ก็อีกเยอะครับ เหล่านี้เป็นปัญหา เราได้มาวางแผนร่วมกันก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ จะใช้บัญชี การเลือกตั้งสมาชิก วุฒิสภา มาเทียบเคียงกับการสำรวจที่ผ่านมา ซึ่งการเลือกตั้งสวที่ผ่านมาเนี่ย จะมีบัญชีสวสิบหรือว่า ทะเบียนรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เราใช้สวสิบเนี่ยเข้ามาเทียบเคียงว่าใครมาใช้สิทธิ์ ในการเลือกตั้งครั้งนี้บ้าง ครัวเรือนไหนบ้างแต่ว่ายังไม่มีการสำรวจ เราใช้ที่ตรงนี้เป็นฐานแล้วก็ กระจายข้อมูลที่ตรงนี้ให้กับผู้นำชุมชน ผู้ผู้ผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านตลอดทั้งอาสาสมัครจัดเก็บก็เข้าไปดำเนินการจัดเก็บ หลังจากที่ทราบว่ายังมีการตกหล่น แล้วก็ ให้คณะกรรมการ ในหมู่บ้านนะครับเข้ามาช่วยผลักดันดำเนินการปรากฏว่าตอนนี้เราสามารถสำรวจเพิ่มขึ้นได้อีก สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน ก็เพิ่มขึ้นมา เกินครึ่ง ยังเหลืออีกจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ครัวเรือน ในจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ครัวเรือนเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อกระจาย ออกไปยังหมู่บ้านชุมชนแล้วส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ เป็นบ้านที่ สร้างเสร็จแล้วมีบ้านเลขที่ แล้วรอการ ขายหรือไม่ก็ สร้างเพื่อให้คน คนอื่นเช่านะครับ เราคิดว่า เราได้หาหนทางแก้ปัญหาที่ตรงนี้ สำเร็จในระดับหนึ่งคือเพิ่มเป้าหมายที่ตรงนี้ ให้เสร็จสิ้นทันเวลากับความต้องการ ในการที่จะต้องนำไปใช้ประโยชน์นะครับก็สามารถดำเนินการเสร็จสิ้น ในเดือนเมษาเพิ่มขึ้นมาอีก สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือนจากยอดที่ขาดไป ห้าพัน กับ ยี่สิบสาม ครัวเรือนนะครับ ครับขอบคุณครับ